ใกล้จะถึงวันลอยกระทง วันนี้ก็วันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็มาฟังเพลงลอยกระทงกันหน่อยเนาะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง อายนะ ไม่อยากร้อง ลอยลอยกระทง อะไรวะ ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ ใครไปลอยกระทงที่ไหนก็อย่าลืมมาบอกกันใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็รอบ่ายโมงหรือยังเนี่ย เพิ่งกำลังจะบ่าย ก็ร้องเพลงให้ฟัง ก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมล่ะ ลอยกระทงก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง อยากได้อะไรขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เป็นจริงนะคะ สำหรับวันลอยกระทงก็ใส่ชุดไทยไปลอยก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านทั้งหลายทั้งปวงเนาะที่กำลังดูเราอยู่นะคะ ก็จบการร้องเพลงลอยกระทงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แบบไทยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ปิดไงวะ